นักเรียนครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าพลับพลึงธารเนี่ย มันมีประโยชน์ทางตรงอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์ทางอ้อมอย่างไรกับชุมชน หรือว่าผู้คนในท้องถิ่นนะครับ เรามาดูคำตอบกันจากคุณเพชรรุ่งนะครับ
พลับพลึงธารเนี่ยให้ประโยชน์ทางตรงกับระบบนิเวศก็คือว่าตั้งแต่รากเลยช่วยยึดเกาะหน้าดินนะคะ ส่วนลำต้นแล้วก็ใบเนี่ยเขาจะช่วยดักตะกอนที่พัดพาลงมาจากทางเหนือน้ำนะคะแล้วก็ยังจะช่วยชะลอกระแสน้ำด้วยส่วนในเรื่องของดอกและก็ผล ยังเป็นอาหารของแมลงนะคะโดยระบบนิเวศโดยรวมเนี่ยที่พลับพลึงธารให้กับ ระบบนิเวศเนี่ยก็คือ ให้เป็นที่อยู่อาศัยให้เป็นอาหารของสัตว์น้ำแล้วก็แมลงต่างๆค่ะ ส่วนทางอ้อมเนี่ย พลับพลึงธารยังให้ประโยชน์ในเรื่องของสุนทรียะหรือว่า ความรื่นรมความสวยงามนะคะกับผู้ที่เห็นได้พบเห็น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะโดยมีการล่องแพและพลับพลึงธารนะคะประจำทุกปีอันนี้คือประโยชน์ทางอ้อมค่ะ